แกงขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะเอาไปทำบุญจ้า วันนี้เราจะแกงคั่วขี้เหล็กใส่หมูย่างกันนะคะ เราเอาเครื่องแกงใต้มาคั่วกับกะทิก่อนนะคะ ให้หอมค่ะ หอมแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ ใส่กะทิเลยจ้า วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ก็คนค่ะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ แกงดอกขี้เหล็กนะจ๊ะวันนี้เราจะเอาไปทำบุญด้วยค่ะ พรุ่งนี้วันออกพรรษา แกงขี้เหล็กเริ่มเดือดแล้ว เราก็มาใส่หมูย่างกันเลยนะคะ ใส่หมูย่าง แล้วเราก็มาปรุงค่ะ ใส่รสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย รอให้เดือดค่ะ แกงขี้เหล็กก็เดือดแล้ว เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมนะจ๊ะ แกงขี้เหล็กของเราน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้ขอน้ำเยอะหน่อยนะคะ ปกติแกงแล้วน้ำน้อย พอวางทิ้งไว้ เหมือนว่าน้ำมันจะแห้งๆนะคะ วันนี้ขอน้ำเยอะๆหน่อยจ้า เสร็จแล้วน่าทานไหมจ๊ะ เพื่อนๆ ใครเคยทานแกงขี้เหล็กแบบนี้บ้างคะ แบบทางใต้ค่ะ ใส่ดอกขี้เหล็ก เราจะใส่เป็นหมูย่าง ปลาย่าง หรือว่ากุ้งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ขอเป็นหมูย่างค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กของเราไม่ขมมากนะคะ เพราะเราต้มน้ำทิ้งไปแล้วประมาณสามรอบค่ะ แกงขี้เหล็กทานและมีประโยชน์นะคะ ดีต่อระบบขับถ่ายค่ะ แล้วก็เป็นยาด้วยนะคะ รสชาติจะมีขมนิดๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ ทำให้หิวข้าวเลยค่ะตอนนี้ ใครอยากทานก็มาทานด้วยกันนะคะ ดอกขี้เหล็กเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ เราชอบทานดอกมากกว่าใบนะคะ หอมหอม อร่อยด้วยนะคะทุกคน